ก็สวัสดีครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะนำเสนอสำหรับท่านที่เป็นนัก DIY นะครับ ที่มีอันจำเป็นจะต้องใช้ ที่เสียบชาร์จของมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Micro USB นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับผมก็ถือว่าตามหามานานนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่รู้ keyword มันว่าจะคีย์อะไรเข้าไปใน Google ถึงจะหาเจอนะครับ ดันด้นหามาจนเจอจนได้ครับแต่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวละ 16 บาทนะครับ มันเป็นนี่ครับ ซ็อกเก็ตชาร์จ USB แบบ Type C นะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยผมสั่งมานะครับ ตัวละ 16 บาทนะครับ นี่มาดูของจริงดีกว่านะครับได้มาแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ก็จะให้มาแบบนี้ครับ สำหรับท่านที่เป็นนัก DIY ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการอุปกรณ์เช่นนี้เพื่อนำไปใช้งาน DIY ของท่านนะครับ นี่ครับผมว่ามันเหมาะมากนะครับ ตัวนี้นี่ฮะ นี่ครับเขาจะให้มาอย่างดีเลยครับเนี่ย ก็จะให้ตัวนี้สำหรับ ปิดนะฮะ ปิดรูนะครับปิดรูตัวนี้ปิดรูไอ้ USB นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งานแล้วก็ แบบนี้ครับแบบนี้ นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับกันน้ำกันฝุ่นอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่ามันแจ๋วนะฮะ แล้วก็การเจาะกล่องเจาะอะไรมันง่าย เพราะว่ามันเป็นรูปทรงกลมนะครับนี่ฮะ นี่ฮะแล้วมันก็จะให้แหวนมาด้วยอันหนึ่งนะครับเนี่ยผมว่ามันเจ๋งครับเนี่ยตัวนี้ แจ๋วเลยแล้วครับเนี่ยนี่ครับ แล้วก็เจาะกล่องพลาสติกกล่องไม้กล่องเหล็กก็เหอะก็เอาสว่านเจาะได้เลยครับเพราะมันเป็นกลมนะครับนี่ครับ แล้วก็อันนี้ ยัดเข้าไปเลยแล้วก็ ล็อกแหวนตัวนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็อยู่ข้างนอกนะครับตัวนี้ แล้วก็ปิดรูนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะ เห็นมีแต่ Type C นะครับ Micro USB ยังผมหาดูยังไม่เจอนะครับ หรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็น Type C หมดแล้วนะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆ ผมว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าเราไม่ต้องหาเหลี่ยมหามุมแล้วนะครับ ไม่เหมือน Micro USB นะครับ ซึ่งต้องหาเหลี่ยมหาอะไรเสียบถึงจะเข้านะครับ ไม่งั้นก็ อาจจะพังได้นะครับ แต่อันนี้มันเสียบด้านไหนก็ได้นะครับ Type C นะครับเนี่ย ตัวละ16 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับเผื่อบางท่านสนใจอยากจะซื้อหามาใช้งานกันนะครับ มา ใช้ในงาน DIY ของท่านนะครับ คลิปนี้อาจจะ สั้นไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องการนำเสนอจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ตามหามานานอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เจอก็จะเป็นแบบ ต้องใช้วิธีเจาะอีกแบบหนึ่งนะครับ ขวานเอาสว่านเจาะเป็นเหลี่ยมซึ่งผมว่ามันไม่สวยนะครับ กว่าจะมาเจอเจ้าตัวนี้ได้ก็ใช้เวลาหาอยู่นานนะครับ keyword ก็พิมพ์ไปเยอะแยะแล้วนะครับ อันนี้ไปเจอคลิปฝรั่งนะครับ ก็ได้ keyword มาแล้วก็ค้นหา ก็มีขายในLazada และ Shopee นะครับ แต่ว่าเราหา keyword ไม่เจอนะครับ มันก็เลยค้นหาไม่เจอนะครับ แต่ที่นี่ผมเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับนี่มันเจ๋งครับมันเจ๋งนี่ครับเขาให้สายมาแบบนี้อันนี้เสียบไปเลยนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ เสียบที่ซ็อกเก็ตDC in ได้เลยครับตัวนี้นะครับ ถ้าบอร์ดเรามันมีจุดเสียบก็เสียบเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ตัดออกแล้วก็บัดเกลียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากด้วยครับสำหรับช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ